โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดแปด อี พี สามสิบ นะครับผม คลิปนี้ทำอะไรฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาทำการรื้อบ้านแล้วก็สร้างใหม่นั่นเองนะครับ โอ้ น่าจะเหนื่อยน่าดูนะครับ ใช่นะครับ ซึ่งจุดที่ยากที่สุดก็คือการรื้อบ้านนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย โอเคฮะ มา เรามาเริ่มกันเลย ซึ่งเราจะต้องทำการรื้อบ้านนั่นเอง ว้าว ซึ่งอย่างแรกเราต้องเตรียมดินมาก่อนฮะ ดิน ถามว่าเอามาทำไม เอามาสร้างเออที่พักชั่วคราวแล้วมั้ง ไม่สิ เราจะเอาเตียงนี้มาใช่ไหม ทีนี้เราก็จะ เราก็จะ โอ๊ยติดปิดประตูอ่านหน้าตัวเอง เราก็จะผมว่านะก็จะเอาเตียงเนี่ยมาไว้ที่โกดังของเราไว้ก่อน คือเราไม่ต้องมาใช้ดินหรอกเนาะ โอเค มา ก็เอาเตียงฝากไว้ตรงนี้ เวลามืดก็ค่อยมาเข้ามาในนี้นะครับ เอ่อ ถังน้ำมาแทน เอ่อ โอเค save spawn point เรียบร้อย ซึ่งของที่เราจะใช้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งผมจะเปิด YouTube สร้างตามไปด้วยนะครับ เออ มันจะเป็นบ้านที่ผสมกับเรือนะครับ ใช่ เออ ซึ่งเฮ้ย วางน้ำทำไม ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอด น่าจะใช้เวลาระยะเวลายาวนานมากเลยฮะ เออ ตอนนี้ก็อัดมาทั้งหมดหนึ่งนาทีแล้วเนาะ ซึ่งว่าเราจะมาทำการโละออกนั่นเองนะครับ ซึ่งมา ได้เวลาโละบ้านออกแล้ว ว้าวอะชืบชืบซึ่งผมขออนุญาตโละบ้านออกก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ขอโละบ้านแป๊บ เดี๋ยวมันจะนานเกินไป โอเคฮะ ก็ทำการถางบ้านออกไปแล้ว แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ก็เหลือของอยู่แค่นี้เนาะ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนพื้นตรงข้างล่างเนี่ย เราค่อยเอาออกละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาปูอยู่ดีเนาะ โอเค ซึ่งพวกเตาผงเตาเผาตรงนี้เอาออกไปนะครับ เอ่อ ส่วนกล่องเราจะไม่เอาออกละกัน ขอไม่เอาออกละกัน เดี๋ยวมันจะรกจนเกินไปนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็โต๊ะคราฟเอาออกไปด้วย เพราะ เอ่อ มันเกะกะนะครับ ส่วน เอ่อ จุดอื่นๆก็อย่างเช่นกล่องกล่องกล่องก็ยังไม่เอาออกแล้วกันนะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้มันก็จะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องทำการนอนก่อนเนาะ ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือตรงนี้แล้วแหละครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย โอเค เดี๋ยวผมขอนอนแป๊บครับ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ได้ทำการนอนเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เช้าแล้ว เย่ โอเค ได้เวลาสร้างของเราแล้วครับ เออ โอ้โห ซึ่งก็จะเป็นประมาณ <laughs> เออ อะไรวะเนี่ย ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลย จริงๆอ่ะ ตรงหัวเรือมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่าบ้านเราติดกับทะเล แต่ว่าจุดที่เราสร้างมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ถึงตรงทะเลสิ อืม ใช่แล้วครับ มันจะเป็นอะไรไหม เออ นั่นแหละ เราจะเป็นอะไรไหม คือเราจะต้องมาถางเหรอ ถ้าถางแล้วเรามาสร้างบ้านเราก็จะติดกับสะพานจนเกินไป เพราะฉะนั้นช่างมัน อยู่ตรงไหนก็ช่างมันครับ ใช่ เออ ช่างมันแหละครับ เพราะว่านั่นแหละ โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปดูวิธีการสร้างก่อนนะ โอเคฮะ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ เออ วางบล็อกก่อน บล็อกหินนะครับ สามบล็อก ซึ่ง เอ่อ ตรงหัวบ้านเราก็จะอยู่เป็น เอ่อ ประมาณตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เอ่อ ไม่ไม่ไม่ เออ ทุบออก ทุบออก ทุบออกก่อน ทุบออกก่อน อ่ะฮะ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม ขั้นตอนแรกนะ ไม่ดิ มันจะกล่องมันจะบัง เออ คือมันก็จะเป็นอะไรที่ลำบาก เพราะฉะนั้น เราจะต้องทำการเคลียร์กล่องเหรอ ลำบากแล้วนะครับ โอ้โห ลำบากแล้ว เราซึ่ง ซึ่งเราจะต้องเคลียร์กล่อง หรือว่าถ้าเราขยับไปทางเนี่ย เดี๋ยวหัวหัวเรือเราจะไม่สวย เออ เออ หรือว่าจะสร้างประมาณตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม เออ ลองดูไปก่อนครับ เนาะ ไม่ เออ มันจะต้อง คือกล่องอะต้องเอาออกจริงๆนะครับ โอเค ได้เวลาเคลียร์ออกแล้วนะครับ โอเค เราจะต้องเคลียร์กล่องอีกแล้ว เคลียร์กล่องอีกแล้ว ว้าว โอ้ ยากลำบากจริงๆเลย โอเค เคลียร์กล่อง แป๊บครับ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เอ่อ เคลียร์ของเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ใช้เวลานานมาก โอ้โห แต่ว่าของอยู่ไหน อยู่ในไหน อยู่ในโกดังครับ คือแบบวิ่งไปมาไปมาหลายรอบซะเหลือเกิน ถึงเวลาสร้างได้สักทีใช่ไหม นะครับ โอเค ซึ่งขั้นตอนยังไงวะ เอ่อ โอเคฮะ แล้วก็วางตรงนี้ หนึ่ง เอ่อ สอง แล้วก็ไงต่อ แล้วก็ สาม สี่ ห้า โอเค เออฮะ แล้วก็ยังไงต่อ จากนั้นเราก็ทำการ เอ่อ หนึ่ง สอง ทำการหนึ่งสองนะครับ สุดยอดไปเลย <laughs> เออ อะไรวะเนี่ย แล้วก็ชึบ นะฮะ ชึบ ชึบ อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งทางเข้าไม่ต้องพูดว่าทำเพลงอะไรมากตรงนี้เลย โอเค หาประมาณนี้ใช่ไหม ตอนนี้อัดอยู่ปะอัดอยู่ โอเค รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ คือมันจะมีด้านข้างเลยนะครับ เอ่อ ตรงนี้ใช่ไหม อ่าฮะ โอ้ยโอ้ยเกมแหลก แล้วก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไม่ต่อวะ อ่าฮะ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค ก็ อันนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งนะครับ ใช่ ใช่ มันจะเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งนะ โอเค อ่าฮะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป โอเคครับผมผู้ชมมาเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ซึ่งขั้นตอนก็ สูงขึ้นไปเจ็ดบล็อกครับ หนึ่ง แล้วก็ปอกเปลือก หนึ่ง ต้องปอกเปลือกด้วยนะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด แชป อ่าฮะ เรามาดูกันสิว่า ผมจะต้อง ทำแบบนี้ทุกด้าน มาดูกันสิว่าผมต้องทำแบบนี้ทุกด้านคืออะไรวะ เอ้ย อะไรวะ พูดไปเรื่อยเลย เออ เราจะต้องวางน้ำตรงนี้เพื่อความปลอดภัยด้วย แล้วก็ลงไปเลย โอ้ย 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 เอาขึ้นมา เอาน้ำคืนมา โอ้โห อ่ะฮะ แล้วก็แบบนี้เจ็ดบล็อก ว้าว สุดยอดไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ประมาณนี้ เออ เจ็บไปเลยไหมล่ะ แหม วันนี้เอาพอแค่โครงร่างก็พอแล้วมั้งครับ เพราะว่า ผมอัดนานมาก ใช่ ก็นะครับ โครงร่างก็พอสอง อี พี เนาะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปรอแป๊บนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เออ หนึ่ง ชึบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดสิ เออ แล้วก็กระโดดตรงนี้ เออ เอือก เออ หนึ่ง คือจริงๆมันไม่ต้องนับก็ได้มั้ง เออ ไม่ต้องนับหรอก นะครับ ไม่ต้องนับก็ได้ โอ้ แต่มันก็เจ็บเหมือนกันนะ ลงแบบ ลงแบบหวาดเสียว คือมันไม่หวาดเสียว เราลงแบบแอกเลยอะ สุดยอด แม่ ถ้าเป็นในชีวิตจริงนะ ขาหักไปแล้วสูงขนาดนี้ โอ้ย โอเค ขั้นตอนต่อไปรอแป๊บ โอเคฮะ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องลงไปข้างล่าง โอ เอ็ม จี บักอัก อ่า อะไรวะเนี่ย โอ้โห ช่างมัน หนึ่ง เอ้ย ลืม ลืม ลืมนะครับ ลืม โอเค ชึบ คือมันจะยากตรงที่ว่าแบบ มันจะ มันไม่ได้ยากหรอก มันจะเสียเวลาตรง ตรงนี้แหละ คือต้องมานั่งปอกเปลือกไม้ ว้าว เออ ได้เว้ย กดรัวๆก็ทำได้ แม่ ชึบ speedrun เลย speedrun speedrun ชึบ speedrun ชึบ อ่ะฮะ อ่ะฮะ เกินด้วยนะ อ่ะฮะ เกินซะด้วย แม่ สุดยอด ไปเลย โอเค งั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาแบบสุดขีดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดไปตอนที่ผมวางไอ้พวกนี้รอบๆเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ไปเลย โอเคฮะ ก็ประมาณนี้เลย โอ้โห ยังสร้างไม่เสร็จนะ ไม้หมดก่อน โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย ไม้หมดดูเลย คือแบบไม้แบบสิ้นเปลืองมากเลยครับ โอ้โห เหมือนผมก็ต้องไปตัดอีกใช่ไหมนะ โอเค โอ้โห คลิปนี้นานเลย ใช้เวลานานมาก ใช่ นานมาก เห็นแค่ว่าอัดมาสิบเอ็ดนาทีใช่ไหม จริงๆมันหลายนาทีมากๆเลยครับ โอเค ตัดไม้แป๊บ โอเคครับ สี่สิบเจ็ด อันก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับโครงร่างสุดยากลำบากนะครับ โอเค ต่อขึ้นมาสามบล็อก หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม คลิปมันจะไม่ยาวสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยเพราะว่าคลิปนี้ใช้เวลาทำนานมาก มากแบบมากมากเลยอะ โอ้โห โอ้ย เราไปวางเลยตรงนี้ล่ะ อ่ะฮะ ชึบ ชึบ โอเค โอ้เจ็บ อ่ะ ประมาณนี้ เราก็จะได้โครงร่างบ้านของเราก็จะเป็นประมาณนี้แล้วครับ ปัดมาทั้งหมด สิบสองนาทีต้องขออภัยจริงๆนะครับ เหนื่อยมากเลย โอเคผมคลิปนี้น่าจะเวลาสมควรแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงนี้ก่อนเลยแล้วกัน ถ้าชอบเลยกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปนะฮะ